ต้นนะครับ
ครับผม วีไอพี ศิษย์จ่าต้นครับ
ครับวันนี้ชั่งพิกัด
106ครับ
106นะเป็นไงมาชั่งครั้งแรก
ผ่านเลยครับ
คุมมากี่โลน้ำหนักนี้
2-3 โลครับ
ครับเราซ้อมอยู่ที่ไหน
โชควิทยาครับ
กลับมาอยู่นี่เนาะว่าผู้ซ้อมมีใครบ้าง
ครับ มีเด็กเมืองชนครับ
แต่ที่เพิ่งชนะไป
ครับ
เราซ้อมอยู่ด้วยกัน
ครับ
แล้วเราเก็บตัวมากี่วันนะ
3-4 อาทิตย์กว่าครับ
ครับพรุ่งนี้ต้องเจอใครอ่ะ
เจอเอพิทักษ์ไว้บางคอแหลมครับ
นะหรือว่า วันดีทวีชัยเคยเจอกันไหม
ครับ ไม่เคย
ได้ดูเทปดูฟอร์มเข้ามายังเป็นไงเขามีอะไรบ้าง
ดู ตีมือครับ
วางเกมวางแผนไงดี
สไตล์เราครับ
เดินบูเหมือนเดิมเลยนะ
อัดครับ
ล่าสุดชกไว้ที่ไหนอ่ะ
ที่นี่ครับ
เป็นไงวันนั้น
ชนะคะแนนสุกหน้าป้องกันแชมป์
ชนะสุดหน้านะวันนั้นชนะยังไง
ชนะแบบ ไม่รู้เหมือนกัน
ก็เดินบทของเราอะเนาะ
ครับ
คิดว่าพรุ่งนี้ก็เหมือนเดิมไหม
เหมือนเดิมครับ
กลัวเรื่องแรงปะทะไหมเนี่ย
ไม่กลัว
พอเราลุยอยู่แล้ว
ครับ
อายุอะไรแล้วครับ
21ครับ
คนจังหวัด
ศรีเกษครับ
ไปปล่อยกิโล
52 53
พื้นเพเราเป็นมวย
คุณอะไร
อะไรมวยบู๊
เดินครับทูดันครับ
ถ้าซ้ายหรือขวา
ขวาครับ
สูง100
62ครับ
เราชกมวยทั้งหมดนี่ประมาณ
40
ฝากพี่น้องช่วยเชียร์พรุ่งนี้หน่อย
ฝากพี่น้องชาวศรีเกษช่วยเชียร์เต็มที่ครับพรุ่งนี้
ขอบคุณครับ